วันนี้เราจะเป่ายิงฉุบกัน2 ใน 3นะครับผม นะครับตอนนี้เรามาดูครับผม
ครับ
1 2เดี๋ยวแป๊บนึงครับเซตผมก่อน ขอเซตผมแบบนึงครับผม โอเคครับผมรอ1 2เดี๋ยวผมเซตแป๊บนึงครับ รอแล้วยัง สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านจุ่มโจรนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับน้องเมย์นะครับผมก็วันนี้เราจะมากินหมูกระทะด้วยกันนะครับผมก็การกินหมูกระทะกับสาวครั้งแรกของช่างต้นมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ตอนนี้รู้สึกว่าหัวใจจะเต้นถี่มากเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อนะผมก็วันนี้เราจะกินหมูกระทะยังไงให้อร่อยกับน้องเมย์วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะผมก็ เราจะมาเล่นเกมอะไรกันเอ่ยก็วันนี้เราจะมาจับฉลากนะครับผมในกล่อง ของขวัญของเรานะผมก็มาดูกล่องของขวัญพวกเรากันก่อนนะผมก็ ก่อนจะดูกล่องของขวัญนะผมก็ฝากช่องน้องเมย์ด้วยนะผมก็ช่องอะไรนะครับผม
ชื่อช่อง Baby May นะคะฝากกด Subscribe
Baby May นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมแล้วกดเข้าไปติดตามความน่ารักของน้องได้นะผมก็ถ้าใครอยากติดตามความหล่อของผมก็ subscribe ให้ผมเยอะๆด้วยนะผมก็เราไปกันต่อแล้วครับนี่เป็นกล่องของขวัญกล่องพิเศษนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับ จะมีอะไรนี้ เนี่ยครับอยู่ในกล่องนี้เราจะมีฉลากนะครับผม ทีนี้เราจะมีฉลากนะครับผม เราจะจับฉลากกันนะครับในนี้จะมีฉลากแบบว่า เราจะเขียนหัวข้อลงไปในนี้ครับผมว่าจะต้องกินอะไรในร้านนี้นะผม ให้น้องเมย์2นะครับผม1คนเองครับผม
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะทีมเมย์ค่ะ
ก็ เชิญตัวช่วยทีมน้องเมย์นะครับผม
ค่ะ
ก็มาดูครับ มาดูครับวันนี้เราจะต่อไปแล้วก็จะ
เราก็จะ มาทำการเริ่มกินเลยนะคะแบบลงทุนมากเลยค่ะไม่กินข้าวแต่เมื่อเช้านี้
ไม่ได้
ไม่กินข้าวแต่เมื่อเช้านี้
ต่อไปนี้เราจะเริ่มเล่นเกมแล้วนะครับผมก็ให้ใครจับก่อนเนี่ย
เป่ายิงฉุบพี่ต้น
เราต้องเป่ายิงฉุบนะครับผมขอเช็ดมือก่อนนะครับผมฝุ่นเยอะมากเลย
ทีมนับเลย
เอาละครับผมครับ นะครับผมหนึ่งสอง นะครับผมแล้วน้องเมย์ก็จะโดนก่อนนะครับน้องเมย์ก็ไม่รู้นะครับว่าในนี้ผมเขียนอะไรลงบ้างก็อาจจะโดนนะครับผมให้น้องเมย์เอานะครับผมอยู่ในช่องเล็กๆมากเลย น้องเมย์ได้ไปแล้วนะผมเรามาดูกันว่าอะไรครับผม <laughs> อะไรครับผม
กินผักดิบหนึ่งจาน
น้องเมย์กินผักดิบนะครับผมผักดิบหนึ่งจานนะครับผม
เปิดมากินผักดิบเลยเหรอ ค่ะแม่ แต่ตัวซอยมันเป็นตัว ทรมานสงสารนะคะ
<laughs>
เหมือนมันจะอิ่มก่อนนะ
นะครับผมสำหรับตอนนี้น้องเมย์ได้กินผักดิบน้องก็จะกินได้หรือเปล่าครับ
กินซอยแม่ตัวไม่กินซอยแม่ตัวไม่
ถ้าใครอยากให้เราเล่นเกมสนุกๆแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม
ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ
ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อครับผม
เราจะพาทัวร์เลิง
เราไม่ได้ว่างนะครับผมบอกไว้ก่อนแค่เราไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำ
เราจะไม่ปานีนะคะเราจะไม่ปานี แต่มันจะเป็นผู้หญิงก็ตาม
มาดูว่าน้องเมย์จะกินได้เยอะขนาดไหนนะครับผม โจทย์ต่อไปก็น่าจะเป็นของผมนะครับผม นี่ก็กินหมดไปแล้วนะครับผมก็ผักหมดไปหนึ่งจานนะครับผมก็น่าจะอร่อยมากเลยก็มาดู ต่อไปเป็นคิวของช่างต้นนะครับว่าจะจับฉลากโดนอะไรนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผมเขย่าก่อนนะครับผม
ช่วยด้วยนะคะต้องมาเป็นช่วยเพื่อนค่ะไม่ใช่
นี่นะครับผมมาดูของช่างต้นนะครับผมว่าจะเป็นอะไรนะครับผม ขอให้น้องเมย์อ่านให้นะครับผม
กินน้ำอัดลมหนึ่งขวดนะ
นะครับผมกินน้ำอัดลมนะครับผม สบายมากเลยนะครับผมกินน้ำอัดลมหนึ่งขวดนะครับผม วันนี้
ยังเคี้ยวผักไม่หมด
น้องเมย์เคี้ยวผักไปหนึ่งจานน่าจะอร่อยมากเลยครับกลัวน้องกินอาหารไม่ครบ5 หมู่
มาแล้วนะคะ
นี่ครับ
เราจะมาดูต้น
น้ำอัดลมหนึ่งขวดนะครับผมเราต้องใช้หลอดดูดนะครับผม เนื้อก็เริ่มจะไหม้แล้วนะครับผม
เรารอโจทย์เนื้ออยู่นะคะแต่โจทย์เนื้อยังไม่มา
เฮ้ยเรามีเนื้อไหมวะ
แล้วเพื่อนก็ยังรอโจทย์เนื้ออยู่อย่างมันยังมีแต่ไก่ สองไอดอลสองกุลีลา
ไปกินน้ำอัดลมหนึ่งขวดนะครับผม
น้องติ๊กก็เขินนะคะ
โอ้โหน้ำอัดลมก็ ซ่าเหมือนกันนะเนี่ยซ่าเหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้เราก็ถือว่ามาเป็นการสลองโสด สลองโสด
ฉลองโฉดนะครับผมฉลองโฉดนะครับผม
สลองโสด
แล้ว ผมอาจจะพูดภาษาไทยไม่ค่อยแข็งนะครับผม S อะไรวะ S โคลานะครับผม อร่อยมากเลยครับผม
เราจะรอช่างต้นกินน้ำ
รู้สึกว่าหมดขวดนี้ผมน่าจะอิ่มนะครับผม รู้สึกแน่นมากเลย
อยากจะมารีวิวร้านให้เขาด้วย ที่นี่เลยค่ะ
เป๊ปซี่
คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะคะที่ไม่ได้ออกสาธารณะ
<laughs> นี่เป็นคลิป EP แรกของน้องเมย์และเป็น EP แรกของผมที่ได้แบบ featuring กับคนดังนะครับผม
โอ้ยไม่ดัง
ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ
เพื่อนมันหิวนะคะดูเพื่อน เพื่อนมันกินก่อน
ตอนนี้
เพื่อนเล่นนอกกติกา
ผมก็กินหมดแล้วนะผมก็หมดไป1 ขวดโคตรแน่นมากเลยต่อไปเป็นคิวของน้องเมย์นะครับผมฉลากเราจะเหลืออยู่เท่าไหร่วะ ฉลากเราจะเหลืออยู่5 ใบนะครับผม ผมมันกลัว
กินของหวานสองหัว
นะครับ
สองหัว
ผมกินของหวาน2 ถ้วยนะผมน้องเมย์โดนแล้ว
วันนี้เรามีเด็กหลังกล้องนะคะ
นะครับผมเรามีทีมงานคุณภาพนะครับผม
ทีมงานซึ่ง
คือวันนี้ผมแบบ คือนัดน้องมาแล้วก็ต้องเปย์ให้เต็มที่นะครับวันนี้ถือเงินสดมาก็หลายหมื่นอยู่นะครับผมก็ประมาณ 4-5 หมื่นนะครับวันนี้ 4-5 หมื่นนะครับวันนี้ น้องเมย์ก็แบบว่าเราต้องแบบเราก็ต้องให้ค่าตัวน้องไปเยอะๆหน่อย
โอ้ ค่าตัว
ก็จะให้น้องสัก20,000นะครับ
ขี่รถ BM กลับบ้านเลยนะคะ
<laughs> แต่ว่าปั่นจักรยานมานะครับผมถือเงินมาเยอะๆเนี่ย
ขี่ BM มาขี่จักรยานกลับบ้าน
ขี่จักรยานกลับบ้านครับเอา BM ไปเข้าไฟแนนซ์ครับเพื่อจะเอาเงินมาให้น้องเมย์ <laughs> ตอนนี้น้องเมย์ก็โดนโจทย์หนักๆไปนะครับผมก็สนุกมากเลยครับวันนี้ ยังไงผมก็ต้องลองชิมเนื้อก่อนนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่เลยค่ะร้านอยู่ที่ตรงไหนเอ่ยเพื่อนรีวิวร้านหน่อยค่ะ
ร้านอยู่ที่ตรงไหนเอ่ยเอาน้ำจิ้มไปนะบ่
ร้านอยู่
ฮะ
น้ำจิ้มหน้าอย่าลืมนะคะร้านพูด
น้ำจิ้มเม่บ่เนี่ย
อันนี้นะคะของหวานเราจะเปลี่ยนเป็นผลไม้หนึ่งจานกับไอติมหนึ่งถ้วยนะคะ
นะครับผม ไอติมหนึ่งถ้วยนะผม
สองก้อน
น้องเมย์ก็โดนไปแล้วครับวันนี้
คำเดียวนะคะยั่ว
ตอนนี้เราเหลืออยู่4 โจทย์นะครับผม
อิ่มแล้วค่ะ
วันนี้ผมอิ่มไปแต่โค้กเอสขวดแรกนะครับผม
แขก
ก็ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรสองคนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม
เหมือนเพื่อนจะแค้นตัวเองนะคะดู คนอื่นนั่งกินเนื้อตัวเองนั่งกินผลไม้ของหวานนะคะ
เนื้อก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แค่นี้จิบจิบ ไม่เชื่อถามเพื่อนดู
ตอนนี้น้องเมย์ก็กินผักดิบไป1จาน ของหวานอีก2ถ้วยนะครับผม ก็มาดูว่าวันนี้น้องเมย์จะได้กินเนื้อหมูหรือเปล่าครับจะอิ่มก่อนหรือเปล่าครับต้องรอชมนะครับผม
ของหวานหมดไปแล้วนะคะหนึ่งถ้วย
หมดไปแล้วครับ1ถ้วย มีระดับมากเลยครับช่างต้นใส่แว่นตากินหมูกระทะครับผม คือสายตาไม่ดีนะครับผม เหมือนพ่อกับลูกมากินหมูกระทะด้วยกันนะครับผมตอนนี้
พี่ต้นอายุเท่าไหร่
พอไม่เยอะหรอกครับประมาณ41 42
จริงจัง 26 26
ตอนนี้เพิ่ง22เองครับผม
ใครเคียง
ยังเด็กๆอยู่นั้นนะเนี่ย แค่ชอบแต่งตัวให้ดูเหมือนผู้ใหญ่
หนู อายุ
น้องเมย์เท่าไหร่เนี่ย
5นะคะ
25เลยเหรอ
15ค่ะ15ค่ะ
นี่เราห่างกัน
15 15
มาเยอะแล้วเนี่ย
เราเล่นค่ะอายุ18ค่ะ
18 ปีแล้วผมใกล้จะผ่านมาตรฐานแล้วนะผม
ไม่คุกแล้วค่ะ
ให้คุกแล้วครับผม
แต่คนอื่นก็ไม่เชื่อไงว่าเมียอายุ18
เขานึกว่าน้องเมย์เท่าไหร่ครับ
เขาบอกว่าเหมือน14
โอ้
15
14 15ครับผมเขาบอก
หมดไปแล้วนะคะ
โอ้โหหมดไปแล้วนะครับน้องเมย์สำหรับตอนนี้ก็หมด ของหวานไป2ถ้วยนะผมก็ มาดูโจทย์ของช่างต้นนะครับต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะครับผม
เราจะกินทุกอย่าง
นี่คือโจทย์ของช่างต้นนะครับผม
แล้วบ้านเห็นจะไปต่อ
เราจะให้น้องเมย์อ่านให้นะครับผม
กินไอติม2ถ้วยนะคะเจอ
กินไอติมเหรอครับ
เจอกันไปไอติม 2ถ้วย
กินไอติม2 ถ้วยนะครับผม ก็ทีมงานเราก็จัดมาให้นะครับผม ตรวจมันหมูเรามีนะครับผมคือช่างต้นรอน้องเมย์ก็ประมาณตั้งแต่3 โมงจน
เมย์ไปทำธุระให้แม่
บ่ายโมงนะครับผม เมย์ทำธุระแป๊บเดียวครับผมไม่นานครับประมาณ4 ชั่วโมงครับผม
บอกตั้งแต่ว่า9 โมง
แป๊บเดียวครับ แต่ไม่เป็นไรครับรอได้นะครับผม
ดูการแต่งตัวมากินหมูกระทะ
การแต่งตัวแบบชิวๆมากเลยครับ
นี
โอ้โหเยอะมากเลยครับ2ถ้วยโอ้โห
่
ไอติม2ถ้วยนะผม โอ้โหหอมมากเลยนะครับ เรามาชิมกันดูครับผม
เหมือนวันนี้เพื่อนมาแก้แค้นนะเหมือนมันแค้นอะไรสักอย่าง
ดูครับไอติมรสอะไรไม่รู้นะผมแต่หอมมากเลย
ชิมดูค่ะรีวิวเลยค่ะ
อืม หอมๆนะครับผม เย็นมากเลย เพิ่งเคยกินไอติมที่เย็นมากเลยนะ รสชาติหวานๆน้ำหอม อร่อยครับผม เราดูอีกก้อนหนึ่งครับผม อันนี้ช่างต้นก็กินโค้กไป1 ขวดนะครับผมไอติม2ถ้วยนะครับผม
ยังกินไปสาม จาน สามอย่าง
น้องเมย์โดนไป3แล้วครับผมวันนี้ เราจะมีอยู่ เหลืออยู่กี่โจทย์ว่าเหลืออยู่3โจทย์นะครับผม โจทย์สุดท้ายเราจะตั้งสดๆเลยนะครับผม
มันมีอะไรโหดๆไหมพี่ต้นในสามโจทย์
มันจะมีอะไรโหดนะก็น้องบอกว่าไม่กินพริกไง
จำได้ว่า
<laughs> เราจะตั้งใหม่ก็ได้โจทย์สุดท้าย โจทย์ที่8นะผมไม่ได้เขียนลงนี่นะผมโจทย์ที่ 8เรา
โจทย์ที่แปด
จะมา เป่ายิงฉุบกันนะครับผมถ้าใครแพ้ก็ต้องโดนโจทย์ที่8ไปนะ
เราจะให้ คนบุคคลที่สามเป็นคนตั้งโจทย์ที่แปดนะคะ
นะครับผมบุคคลที่3เป็นคนตั้งโจทย์ที่8แล้วเราจะมาเป่ายิงฉุบกันนะครับว่าใครจะโดนโจทย์ที่8นะครับผม
สาวชุดดำ AKA ทิพวรรณนะคะ
AKA ทิพวรรณนะครับผม อีกหนึ่งถ้วยนะครับผม หอมหอมมันๆมากเลยครับ หวานนะครับสรุปว่าหวานมากเลย เป็นเหมือนไอ อะไรวะ เหมือนโอวัลตินครับ
มันก็รสโอวัลตินไม่ใช่บอกพี่ต้น
น่าจะใช่นะ เหมือนโอวัลตินมากเลย ตอนนี้ช่างต้นก็กินหมดไป2ถ้วยนะผม
ที่
โอ้โห เยอะมากเลย
และอีกสองอย่าง
ต่อไปก็น้องเมย์นะครับผมน้องเมย์จะจับต่อครับผมว่าจะได้ ครับน้องเมย์บอกว่าไม่หนัก
กินน้ำแข็งหนึ่งแก้ว
กินน้ำแข็ง1แก้วนะครับผม
ถามเพื่อนดูค่ะถามเพื่อนดู
น้ำแข็งนะครับผม1แก้วไม่ต้องใส่อะไรนะครับผมเป็นน้ำแข็ง
ให้ถามเพื่อน นำถามเพื่อนว่าแม่กับน้ำแข็งเป็นยังไงบ้าง
ปรึกษากัน นึกว่าโจทย์นี้จะทำให้น้องเมย์เสียวแค้วหนักมากเลยนะครับผม
หนูเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาไหม
เพิ่งไปเปลี่ยนยางมาใหม่วันนี้น้องโดนผมแกล้งสนุกมากเลยนะครับน้ำแข็งมันก้อนใหญ่มากเลยครับผม จะกินยังไงครับเราไม่รีบครับใจเย็น
โอ้โห
ๆเราช่วยกันได้ครับทีมพี่ต่อให้ 2 คนครับผม
เออมาเลย
เราช่วยกันได้นะครับผม <laughs> ต่อให้ครับผม นะครับผมตอนนี้น้องเมย์ก็กินน้ำแข็งไป จนฟันหลุดออก1เล่มแล้วนะครับผม
เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ
หมดแล้วผมก็ต่อไปเป็น เลือฉลากอยู่2ใบนะครับผมเป็นคิวของผมนะ ฉลากนะครับผมให้น้องเมย์อ่านนะครับผมอันนั้นเลย
น้ำซุป
กินน้ำซุปนะครับผม
หนึ่งถ้วยนะคะ
1 ถ้วยนะครับผม
เอาตอนนั้นไหม ต้นเอาตอนไหม
ไม่เอาก็ได้ครับ ตอนนี้น้องเมย์ก็
หนูไม่ใจร้ายเลยนะคะ
จัดน้ำ ซุปมาให้นะครับผม
หนูไม่ใจร้ายเลยนะ
โอ้โห ใจร้ายเลยครับผมน้ำซุปร้อนมากเลย
หนูไม่ใจร้ายนะคะ
ปากจะลอกหรือเปล่าเนี่ย ก็ทำการกินน้ำซุปนะครับผม
แล้วเปิดอันสุดท้ายพอเลยไหมพี่เติ้ล
ได้เลยครับเปิดพร้อมกันเลยก็ได้ครับอันสุดท้ายจะเป็นอะไรครับเรามากินพร้อมกันเลยนะครับผม
มันมีกี่ใบ7 ใบ
7 ใบ
เมย์ได้เปรียบนะ
ใช่ครับน้องเมย์ได้เปรียบผมต้องเสียสละให้น้องเมย์ครับผมเป็นผู้ชายนะครับผมต้อง
เหมือนหนูโดนหนักกว่าเพื่อน
<laughs> ผมต้องเสียสละให้น้องเมย์นะครับผม
โดนกินมันหมูนะคะ
มันหมูนะครับผม
แต่อยู่นี่มันไม่มีมันมันจะกินเนื้อติดมันก็เบิ้ล2เอา3เอา
มีมันครับ น้อง
แล้วก็รอติดตาม คลิปของเมย์เลยค่ะจาก cover เพลง
เขาเพลงนะครับผม
ครั้งแรกนะคะเสียงเหมือนเสียงยังไงถามเพื่อนดู เพื่อน <laughs> เราเสียงยังไงเพื่อน
ไพเราะค่ะไพเราะรอฟังรอฟัง
<laughs> เสียงดีมากเลย
ไพเราะเลาะจริง
เราไปหมดใช่ไหม
เราไปหมด
นะคะมันหมูนะคะ
ทำไมไม่บอกเขาด้วยว่าติดตามทาง Facebook
ค่ะแล้วก็ Facebook เมย์นะคะถ้าคนไม่เจอก็ไปดูที่เพจรักนักเรียน <laughs> ยังอยู่เพจเขาอีกเลย ก็ Facebook สุภาพรผิวทองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ พี่ต้นพิมพ์ถูกไหม <laughs> ผู้ช่วย
พยาบาลสาว
น้อง ทิพวรรณนะคะ นางสาว ค่ะเอาตักมามันหมู
ตอนนี้เราก็รอมันหมูนะครับผม
มันยังไม่สุกเลยนะคะใจเย็นๆแล้วก็พิกัดร้านนะคะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลิงนกทานะคะ
ตรงข้ามโรงเรียนเลิงนกทาติดถนนใหญ่
100
ตอนนี้มันหมู
โอเคนะคะพร้อมแล้วนะคะ
ยังนะครับผมช่างต้น
ดู ยังไม่พออีกนะคะ
ยังไม่พอครับสุกหรือยังวันนี้วะ นี่ครับผมต้องแบบนี้นะครับผมถึงจะสะใจช่างต้นนะครับผม เราต้องเอาให้เต็มที่นะครับผม
หนูกินเยอะได้แต่หนูไม่อ้วนมันขึ้นหน้าหมดเลย
นะครับผม
เมื่อวานเข้าแถวอยู่เนาะครูสอนฟิสิกส์เดินมาอยู่ดีเดินมา ไปทำอะไรลูกดูเหมือนน่าจะบวมขึ้นนะคนละ
กูเป็นห่วง
นี่เป็นน้ำซุปช่างต้นนะครับผมอร่อยมากเลย
นะคะแข่งกันกินค่ะ
ก็โจทย์สุดท้ายเราจะให้ทีมงานของเราผู้ช่วยของเราตั้งให้นะครับผมว่าจะกินอะไรนะผม แล้วเราจะมาเป่ายิงชุบกันนะครับผม
หนูโดนไป4 ตัวเลยนะ4 ใบเลยนะหนูโดนไป4 ใบเลยนะพี่ต้น
งั้นผมจะให้น้องเมย์ ในกรณีพิเศษนะครับผม ให้อีกแบบหัวข้อหนึ่งนะครับผม ปิดท้ายนะครับผม
อร่อยมากเลยนะคะ ดูช่างต้นยังกินไม่หมดเลยนะคะ
ยังไม่หมดนะครับผมรอน้องเมย์
ให้สีมาก
รอน้ำให้มันเย็นก่อนนะครับผม เพราะมันร้อนมาก
ดูมันหมู
มันหมูนะครับผม
ก็ คลิปอาจจะคุณภาพไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยากให้คลิปคุณภาพดีกว่านี้ก็
ก็
ช่วยกันดูเรื่อยๆนะคะ จะไปซื้อกล้อง
ใช่ครับผมช่วยกันดูฝากกดแชร์กดไลค์เยอะๆนะผมกระหน่ำแชร์กระทืบไลค์เยอะๆนะผม ให้พวกเรามียอดวิวเยอะๆนะครับผม
ถ้า100คนดูดูคนละ10 ครั้งก็ขอบคุณมากแล้ว
ได้นะผม คือแบบว่าถ้าจะเป็นไปได้คือวันๆไม่ต้องทำอะไรเปิดคลิปพวกเราทิ้งไว้เลยนะครับผมแล้วก็ทิ้งโทรศัพท์ไปแล้วครับไปทำอย่างอื่น
ถ้าถึง10,000 sub เราจะมาทำคลิปพิเศษกันนะคะ
นะครับผม ถ้าถึง10,000 ซับเราจะมาทำอะไรกันวะ
ลอยเพื่อนแทนกระทงค่ะ เอาเพื่อนไปปล่อยแพ
ถ้าใครอยากให้เราสองคนทำอะไรคนส่วนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับผม และเจอกันว่า EP ต่อไป
แต่ ขอเรื่องเดียวเด้อขออย่าให้กินเผ็ดเท่านั้นพอ
ขอกินเผ็ดๆนะครับน้องเมย์ว่าแค่นั้นพอ <laughs> ช่างต้นก็สดนะครับแต่โปรโมทไม่เก่งนะครับผม ตอนนี้น้ำซุปใกล้จะหมดถ้วยแล้วนะผม
นี่คนสั่งนะคะคนสั่งน้ำซุปค่ะเพื่อน
นะครับผมคนสั่งน้ำซุปผม
เมื่อเพื่อนบอกว่าไม่กินเผ็ดนะคะเนาะเพื่อนก็เลยสั่งน้ำซุปที่เผ็ดมา
นะครับผม อาจจะมีเรื่องหมั่นไส้กันบ้างน้อยก็ได้นะผม น้ำซุปก็นัวเหมือนกันนะเนี่ย นัวภาษาอีสานภาษาไทยอะไรน้องเมย์
อร่อย
อร่อยนะครับผม แซ่บแล้วครับ
ถ้าภาษาใต้ภาษากลางเอ้ยภาษาใต้ภาษาเหนือ
ภาษาอะไร
ไล่จังหู้
อะไรอย่างหู้นะครับผม
ไล่จังหู้
ภาษาเหนือแล้ว
ใต้ละใต้
เหนือลำแต่แต่
เออเหนือลำแต่
อะไรนะลำแต่แต่
คนที่ไหน
เนื้อลำแต่แต่ ทีนี้เราก็มาถึงโจทย์ไหนกันแล้วเนี่ย เราถึงโจทย์ไหนกันวะ
เราจะถึงโจทย์ที่เพื่อนบุคคลที่สามเป็นคนคิดนะคะ
เอาอะไรดีอะ
เรา มาถึงโจทย์ที่ต้องให้เพื่อนน้องเมย์ตั้งหัวข้อ
เอาอะไรดีอะ
อะไรดีนะครับผม
อะไรดี
อะไร ผลไม้
มากเลยนะ
มะนาวน่ากินนะ
แต่เราต้องเป่ายิงฉุบกันนะครับผม
เออ
เราจะกินมะนาวสัก
2 ใน 3เด้อ2 ใน 3
2 ใน 3ตามใจเพื่อนน้องเมย์นะครับว่าจะเอามะนาวกี่เปียงดีครับผม
งั้นเอามะนาว
อะไร
สองไหม
เฮ้ยเราจะกินยังไงวะ
พูดไม่พูดสามสามเออสามเออสาม
เอาละครับผมตอนนี้เราจะเป่ายิงสุบกัน2 ใน 3นะครับผม1 2โอ้โหครับโดนไปหนึ่งครับผม ผมต้องแบบชนะให้ได้นะครับผมตอนนี้เรารู้ว่าน้องเมย์จะออกอะไรนะครับผม นะครับผมมาดูกันครับ มาลุ้นกันนะผมหัวใจตุบตับตุบตับเลยครับตอนนี้ก็มาดูครับผม
ครับ
1 2เดี๋ยวแป๊บนึงครับเซตผมก่อน ขอเซตผมแบบนึงครับผม โอเคครับผมหล่อแล้วครับ
เอ้ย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 ใจเย็นๆนะคะ
เฮ้ยน้ำครับผม 1 2เดี๋ยวผมเซตแป๊บนึงครับ หล่อแล้วยังครับหล่อแล้วครับได้เป่าแล้วครับเอาจริงแล้วทีนี้ โอ้โหตอนนี้ คือแบบ
เราชนะนะคะเป็นครั้งแรกที่เราแบบภูมิใจมากเลย
น้องเมย์ภูมิใจมากเลยครับ แต่ว่าบางทีผมแบบยังไงนะ ตื่นเต้นไปหน่อยนะผม
พี่ต้นโดน2ข้อเลยเด้ข้อสุดท้ายด้วย
เราต้องโดนข้อสุดท้ายด้วยเลยครับ
เพราะว่าเมย์ได้ 3ใบฉลาก3ใบ
น้องเมย์ นะครับผมข้อสุดท้ายน้องเมย์จะให้ผมกินอะไรเนี่ย วันนี้หิวข้าวด้วยยังไม่ได้กินอะไรอร่อยอร่อยเลย นะครับผมทีมงานคุณภาพเราก็จัดมาให้เปียงใหญ่มากเลยนะครับผม น่าจะส้มเพี้ยวมากเลยโอ้โห
ค่ะเมื่อพี่ต้นบอกว่าพี่ต้นไม่กินข้าวมานะคะแล้วก็แบบ
ไม่ได้กินข้าวมาน้องเมย์จัดให้เลยครับ
บท ลงโทษ
บทลงโทษ
ไม่โหดเลย
ไม่โหดเลยนะครับผมแต่มะนาวเปรี้ยวมากเลยนะครับผมรออีกเป็นชิ้นที่สองแล้วครับผม
เก็บทองเลยพี่ต้น
มะนาวก็เปรี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย ไปซื้อมาแต่สวนไหนวะ ไปอีกชิ้นหนึ่งครับผมเราไม่โกงครับเรากินจนหมดนะครับผม ไม่มีการตัดต่อนะครับผม
ไม่เหมือนหนูเนี่ย
เป็นการกินมะนาวครั้งแรกนะครับ
พี่ไปขอน้ำหนูขอเจ้าคนเลย
น่าจะได้มั้ง ตอนนี้ผมก็กินไปหมดแล้วนะครับผมมะนาว
ต่อไปค่ะโจทย์สุดท้าย
3 ชิ้น ต่อไปเป็นโจทย์สุดท้ายของน้องเมย์นะครับผมไม่รู้อะไรไหมผมหิวข้าวมากเลยตอนนี้ เราจะกิน ไม่รู้ว่าน้องเมย์วางยาผมหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับเนี่ย นุ่มมากเลยครับทุกคน
เนี่ยไม่ได้ใจร้าย
ลูกชิ้นปลานะครับผม
ฮอทดอก
โอ้ฮอทดอกนะครับผม ว่าจะหลอกท่านผู้ชมแล้ว น้องเมย์ก็ได้นะครับผมฮอทดอกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ฮอทดอกก็เหนียวนุ่มมากเลยครับผม โห นะครับผมวันนี้เราก็ทำการ เล่นเกมหันษา เกมอะไรก็ไม่รู้นะผมจับสลาก อย่างกับซื้อเลขครับวันนี้ก็ รู้สึกว่า
เออ อิ่มจังจังตังอยู่ <laughs> อิ่มจังตังอยู่ครบ
อิ่มจังตังอยู่ครบนะครับน้องเมย์รู้สึกอิ่มจังตังอยู่ครบก็ธรรมดาครับวันนี้แบบว่าช่างต้นก็สายเปย์แล้วครับผม ยังไงก็ค่าตัวน้องก็ให้ประมาณ 3-4 หมื่นครับวันนี้
แบบนับมาหยิบแบงค์สีเขียวให้ค่ะ
<laughs> เราจะให้น้องเมย์ค่าตัวครับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบแบบ เกมหันษาสนุกสนุกบ้าบอแบบนี้ก็ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมก็ถ้าอยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็อย่าลืม กระหน่ำไลค์ให้เราเยอะๆแชร์ให้เราเยอะๆนะครับผมก็
เราทำไม กระทืบกระทืบ
วันนี้เราก็รู้สึกแบบ
แบบ
อิ่มแบบงงๆมากเลยครับไม่รู้ว่ากินอะไรนะครับวันนี้ก็
อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจนะครับผมได้อยู่กับน้องเมย์
อิ่มจังตังอยู่ครบ
<laughs> งั้นวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปว่าพวกเราจะทำอะไรกันก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับผม ปิ้วปิ้วปิ้วในที่สุดเราก็ทำจบแล้ว